เอามวยแทนก็จริงครับแต่ว่าแอนเดอร์สันนี่ประเภทอึดถึกทนครับ
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับสับศอกไปครับครับหมุนเตะพับในครับเข่าไปหมัดฮุกขวาครับ แอนเดอร์สันตีเข่ามา
แกก็โต้ตลอดนะครับโดนโยนเข่าเข้าไปครับ ขวางหน้าปลายหน้ามาครับเสียบซ้ายขยับไล่ต้อนไปเรื่อยๆครับแม่ แทงซ้ายไปครับต่อยหมัดอีกทีนึงแล้วตามด้วยเข่าครับมาครับแอนเดอร์สันโอ้ยนี่ครับแม่ลูกแบบนี้นี่ โยนเข่าไปแบบดื้อๆไม่ต้องจับนะครับจังหวะโยนเข่าซ้ายเนี่ยครับแบบนี้ครับหมายโน่ศอกครับล่วงเลยครับ
โอ้ยแล้วดูครับแตกครับเอาครับ ยังไงครับเลือดนี่ไหลโจกเลยครับโอ้โหนี่ครับ ยังไงครับต้องเบรกเลยครับโดนดั้งจมูกครับ ฉีกครับโอ้ไม่ไหวครับจบเลยครับ ช็อตนี้ช็อตเดียวเลยครับดูครับโอ้โห นี่ครับเต็มๆครับ ดูอีกทีครับมุมนี้ครับเลือดนี่